เห็ดเผิ่งอันนั่นตัวนี้ เห็ดเผิ่งดำ เห็ดเผิ่งดำ คุณพ่อเขา เป็นหมู่กันเขาพอ นี่เห็ดเผิ่ง เฮ้เห็นปะ เฮ้ นี่โอ้เห็ดเผิ่งดอกงามๆ ดูตา นี่เห็ดแดงนี่ แดงดอกหนึ่ง พุ่นดอกหนึ่ง พุ่นดอกหนึ่งไปเอา ดอกงาม เฮ้ยดอกงามคัก พ่นใบตองขึ้นมา เอามีดปาดก่อน ปาดขา โอ้ย งามคัก ข้างนี่เห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งดอกบักงาม โอ้พ่อดอกนั่นดอกนี่เป็นหมู่กันอยู่ตัวนี้ นี่ ดอกงามๆ ปาดขาออก ได้หลายดอกแล้ว เยอะกันนะ โอ้ ย เฮ้ย เงาอันไม่ เห็ดไข่ เห็ดหลังคา เงา โอ้ยเห็ดไข่ ดอกบานเหรอ เงียบเปียงเห็ดไข่ดอกงามๆ ปาดขาออก ใส่กระตาหน่อย โอ้ยเห็ดไข่เกิดเป็นมาไข่เม็ด มันบ่มาเห็นก็สิไข่ เห็ดมันก็สิไหวเลยล่ะ ต้องน้ำปุ่มน้ำหยังมันนี่ล่ะ โอ้ยนี่ ดอกนึง เห็ดเผิ่งดำตัวนี้ เห็ดเผิ่งดำมีหมู่บ่หนอ ดอกงามๆ หาหมู่ก่อน เกิดห่างคักแท้เห็ดก็ได้ เห็ดเผิ่งดำ ได้เทื่อละดอก หาเขี่ยหาหยัง โอ้ย เห็นมันปูขึ้นหลายแท้ โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง เห็ดเผิ่งตัวนี้แหม เฮ้ย เห็ดเผิ่งดอกงามๆ เห็ดเผิ่ง ใส่กะต่าดอกงามๆ ได้เทื่อละดอกสองดอกไปสิ ไปอยู่เด้อ ดอกก็ดอก นี่เด้อ โอ้ย อีกนิดเดียว เห็ดเผิ่ง โอ้ย มาสนอยู่ใบไต่ใบตอง ดีแท้ โอ้ย ดอกนี่บ่เอาก็บ่ได้ มันอันซูนแล้วมันฟงดองโลด สองดอกเห็ดขาว โอ้ย เป็นหมู่กันอยู่ตัวนี้ ขาวคอนดอน กำลังอ่อนขึ้นจากขี้ดินขายาวอยู่ตัวนี้ อ้าว ดอกงามอยู่ ดอกนี้เขาก็เกิด ดอกงามๆ โอ้ย ว่ามันสิได้อยู่ฮ่มนี่ก็บ่ได้ โอ้ย เห็ดก็ทำมาบ่ออกเนาะมื้อนี้เนาะ เอ้ย ย่างเป็นวันละขาแลเป็นแสง กินแล้วได้ครึ่ง
เห็ดเผิ่ง อันฝ้ายเห็ดเผิ่ง อันนั้นก็ได้ซุแนว เห็ดเผิ่ง
ทางใดจ้ะยาย
เก็บมาแต่ในโขงมันเป็นพ้ออยู่
ติ พ้อเรื่อย พ้ออยู่ติ
เห็ดเผิ่งอันดอก อันแข็งๆ หนาๆ ก็มี ขาใหญ่ๆ ก็มี
เข้าไปข้างใน
ใต้ เอาไปเหลือเห็นหน้าแล้วก็ขึ้นว่าแล้วนั่นผู้นั้นมันไปยิงกันน่ะ เว้ย แย่ไข่มดแดงหมู่นั่น ลูกข่อยเบิ่งว่าเจ้ามัน
แม่ยายหนูนะ
หากบแหม ช่องบ้านดงน้อยหาเอ้ย ลูกข่อยเบิ่งประจำ ลูกสาวเบิ่งคัก หมู่เจ้าหากบแหม
ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับยาย
แม่ยายหนู บ้านหมูบักเขีย
สาวข่อยแฮง
ฮะ
บ้านหมูบักเขีย
โอ้
เบิ่งดีบ้านดงน้อยนั่น แล้วผู้นั้น ครับ แย่ไข่มดแดงข่อยจำหน้าเจ้าแล้วข่อยขอบคุณอยู่
เอา คันข่อยบ่ว่าก็บ่เว้าอีกละ
เว้ย เว้ย แล้วว่าบ้านดงน้อยก็ขึ้นพ้อเลย แล้วแย่ไข่มดแดงนั่นน่ะ แย่ไข่มดแดงข่อยเบิ่ง
ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ
คันบ่เห็นนั่นเพิ่นเล่นใส่อันนี้ข่อย
คันลาวบ่เว้าข่อยก็คุ้นหน้าลาว ข่อยก็คิดว่าเจ้าอยู่บ้านใดก็ถามลาวอยู่
เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ ไง
บ้านเขาก็
ลูกสาวข่อยว่าดงน้อยใด
โอ้
ว่าเป็นดงน้อยอะ ว่าปีนี่ลูกสาวข่อย
แม่นดงน้อยว่าปีแล้วครับ
เอ้า ก็ใกล้ๆ กันตัวทุกข่อยบ้านบุเขียแหม
แม่น โอ้ย บ้านใกล้กันครับ
นี่ข่อยว่าแม่นว่าเจ้าว่าเป็นบ้านดงน้อย
แม่น แม่น แม่น
ข่อย
โอ้หมาเนาะมาแต่สอนบ่ครับนี่
ลูกสาวข่อยแม่มันมาอัน
โอ้ยจะได้ไปบอกให้แม่ยายหนูฟังกันดอก
เล่าบ่มาบ่
ลูกสาวข่อยมันเฮ็ดงานมันเบิ่งประจำหมู่เจ้าหากบไปมันว่าเบิ่งดี
โอ้ เดี๋ยวขอบคุณเด้อ
สาปลาผู้นั่นน่ะ
ครับ
เบิ่งสาปลาเบิ่งหน้าผู้นั่นแหน่ข่อยจำออกเลยแล้วแย่ไข่มดแดง
มวนคูบเลยเตี้ย เอาขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
แย่ไข่มดแดงกันว่าพากันเฮ็ดกินอยู่เถียงนาข่อยก็เบิ่งเหมือนนั่นล่ะแม่
ว่างหันก็บ่มาทงเนาะเก็บเอา
แม่นเตี้ย
เจ้านี่สิคัน
เห็ดปวกเนาะจะได้ค่า
แม่นครับ
หาเอ้ย
ทง
<laughs>
หาไปหามาบ่หยุดหมู่
พอไทยบ้านเดียวกันตัวนี้เตี้ย
กับหลานชายพากันนั่งกินข้าวข่อยเบิ่งเหมือนนั่นล่ะ
<laughs>
หลานชายมาแต่ใส่บุว่าเล่านั่นล่ะเป็นผู้เว้านั่นน่ะ
โอ
บัด้นี้อีนุดเบิ่งก็สิเห็น
ข่อยจำหน้าแล้วบ้วยว่าบ้าน
บัดนี้อีนุดเบิ่งก็สิเห็นห้วยแม่กูเจ็บเห็ดตัวนั้นนี่นุดสิว่าดิ
ช่องมันดงน้อยแม่คือพ่อปั๊บมัน
สิว่าเดียวเตี้ยเอา
ลูกสาวข่อย <laughs> ลูกสาวข่อยเบิ่งประจำข่อยเบิ่งดีเบิ่งเพิ่น
<laughs> โอ้เพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นอยู่กรุงเทพบ่ครับแม่
ลูกสาวข่อยนี่เฮ็ดงานอยู่อันไทยประกันอยู่สาขาเกษตรมันย้ายมามือเพิ่งย้ายมานี่เป็นสมุบัญชี
โอ้ ครับเอา
สิย้ายมาว่าปีว่าท่านโดนดอก
ครับขอบคุณหลายๆแม่บอกเล่าเนี่ยว่าขอบคุณหลายๆทีมงานอิสานบ้านดงน้อยขอบคุณหลายๆที่ติดตามเบิ่งให้ครับ
จ้าเบิ่งคัก เบิ่งมักหลาย
ไป รอเบิ่งครับ
ตอนว่าสามก็ว่าฮู้เนาะข่อยก็ห้องรถแล้วไว้วางสั่นหนาแล้วไปคุณเลยแล้วไปแยกไข่มดแดง
จำได้ครับว่าที่
แยกไข่มดแดงกับตัวแล้วเราคักๆล่ะผู้หนึ่งอีกไปใส่ผู้ไปยิงบ่มาน้ำกันสิ
มาอยู่ครับปีคนละโซนครับ
เป็นแม่แม่นบ่ผู้นั้น
บ่ครับมีแต่พี่แต่น้องกัน
อันหลานใต้อันเฮ็ดไก่เฮ็ดหยังข่อยบ่เหมือนละขัวไก่ขัวหยัง
ดอกงาม
พ่อ FC ไทยบ้านเดียวกัน
แม่นหาไปหามาไปพ้อ
ไปพ่อไทยบ้านเดียวกัน
ไทบ้านเดียวกัน FC เพิ่นอยู่บ้านบูบักเขีย นี่จะเฮ็ดไข่
ดอกแง่ๆงาม
ขอบคุณเด้อ
อันบ่เจ้ามาสองคนเท่านั้นติ
หลายอยู่แม่ไปว่าท่านเพิ่น
ไปคนละหมองครับ
ไปกันน่ะ เตี้ย แบบนี้ เพิ่นว่าในโคกพะนะ
ไป
เห็ดเผิ่งนึกนุ่ม มันส่วนมากมันสิอยู่น้ำเงาไม้ เงาซาด หลายดอกแล้วเด้
แบตเบิดพี่น้องเอ้ยมันก็ดิเขามาหาเมตู้ เมตู้ไปเล่มเห็ดใส่เนี่ยบูจมให้พอรุ่นบักย่างคักเลย
นี่ นี่ได้เลาะนี่ละ
เจ้าไปได้ยึดส่วนได้เถ่า
นี่ส่วนนี่ เกิดน้ำภูมิใหม่นี่
แบตเบิดถึงค่าที่ไปเปลี่ยนอยู่ครัวที่หูมีคิงแต่ว่าบักไก่หนึ่ง ก็ถือว่า
เจ็บไปเรื่อยๆเด้มันย่างไปเรื่อยๆมัน
ไปพวกมูมีนั่นบัดแบตเบิด ขอบคุณเด้อแม่ใหญ่ที่ พี่น้องที่ติดตามให้ ก็ถือว่าสิพ่อได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ
เราอยู่บ้านบูบักเขียเขาแม่น
แม่น บ้านก็บ่ไกลกันปานใดดอก
แม่นเราหมานเด้
เขาเจ้าหมาเนาะหมู่เขาเจ้าหาเนาะ
แม่น เราอยู่เขตร้อยเอ็ด
แม่นหาอยู่หากิน
แต่ว่าเราอยู่บ้านบูบักเขียบ่ไกลเฮาดอก
บ่มีที่เท่าเงา
บ่มี
นี่
ข่อยเคลียร์ก็ได้ข่อยก็ลาแล้วล่ะเนี่ย มา
ค่อยไปออกไป เขามาอยู่ช่วงนี้แต่ว่าประมาณ
พี่
600-700 เมตร
มาจนนี้เอานี่เอานี่มา
ออกจากรถนี่พอยี่รุ่นก็เลยย่างออกไปพูนออกข้างนอกไปพ่อแบตเบิดครับนี่ก็ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ ก็ถือว่าได้แกงอยู่ดอกนี่นี่ตัว
หมานอยู่จ้า
แม่นก็ขอบคุณแฟนคลับสุหมองสุบอนแหละครับที่ติดตามก็ขอให้พี่น้องบ้านเฮาอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขคนเด้อครับ เที่ยงนี้มื้อนี้ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ
จ้าขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้า